พี่ดูเจนัน เอาจริงเจนันบางมุมเขาก็น่านะเจนันเกมมิ่งซื้อขาย DM ล้วน ID ดอม ID พร้อมเล่นราคาถูก รับดึงนักเตะปลอดภัย 100% บริการ 24 ชั่วโมง มี ID ROV และรับเติม eFootball Mobile ราคาถูกด้วยนะครับ สนใจติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งได้ที่ด้านล่างเลยครับผม โอเคครับผมเมื่อกี้มีคนเหยียบหางดิพี่โทนี่ไม่ได้จะเปิดคลิปเมื่อกี้ใครเหยียบหางไม่รู้อะดิมันตกใจ
เฮ้ยเอ้า โอ้
สวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับ
ๆวันนี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง
วันนี้ วันนี้วันอะไร
30,000 30,000ครับวันที่ผมเติม 30,000ครับคุณโทนี่
อุระ
อุบระ ผมบอกเลยตามที่สัญญานะครับ
อืมสัญญา
30,000 บาทผมตั้งธงเลยนะต้องได้150ตัวง่ายๆคือผมต้องติด top 10อ่ะ
อ่าอ่า
30,000คือกูต้องติด top 10แค่นั้นแหละไอเหม็นเปรี้ยว ไอ้ผมไม่ด่าพี่นะผมไม่ด่าพี่นะ
อ่าโอเคครับคุณบอล
ถึงแม้พี่จะเหม็นหรือไม่เหม็นผมไม่ด่าพี่
กราบ
เขากด100หรือกด10ผมอยากรู้กันแค่นี้
กด10ครับกด10กด 10
งั้นผมกด10นะแต่ถ้าเกิดเด็กโวยวายกด100ขอให้ด่าพี่นะ โอเคไหมเฮ้ย พี่ตุ่มได้เยอะอยู่นะเนี่ย
ดีนะ เอา
เอา
คุณไปทักทำไมล่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยจิ๋มโอ้โหจิ๋มยาวโอเค
โอ้โห
โหจิ๋มยาวโอ้ย3 จิ๋มยาว
เฮ้ย
จิ๋ม กดครั้งหนึ่งมาออกอันเอ้ย3เหี้ย3 3 2โอเคมีแต่คนบอกกด200คุ้มเว้ยพี่โทนี่
คุณเชื่อน้องๆไหมล่ะน้องๆเขาเคยโกหกคุณไหมล่ะคุณบอล
เคยสิครับแต่ประจำไอ้เหี้ยจะเชื่อมันทำเหี้ยอะไรล่ะโอ้โหเงินก็ไม่ใช่เงินแม่งหลอกกูประจำ โอ้โหอยากให้กูรีบ โอเคแต่เอาจริงน้องกด100กับกด10อะไม่ต่างกันหรอกความเร็วอะนะเพราะกูรู้แบบมึงอยากให้กูเร่งเร็วกด100กูก็จะพูดพูดพูดนู่นพูดนี่แล้วกว่าจะกดแต่ถ้าเกิดกด10แม่งกดรัวๆบ้านนี้ 5,000 ละผ่านไป 5,000 ละ เนี่ยน้องไม่ต้องห่วงถ้าเกิดแบบจะให้กดอะไรเงี้ยมันความเร็วมันเท่ากันอยู่แล้วครับน้องชาย
ว่าอย่าโกหก
นะครับแต่ถ้าเกิดอยากกด200มากมึงเติมเองนะไอ้สัตว์ แค่แหละอันนี้จากใจด้วยอันนี้จากใจแล้วจริงจังด้วยไม่มีตลกอะไรทั้งนั้น นะครับโอ้โหพี่โทนี่ไม่น่าถึง 150ว่ะ
ครับผม
ถ้าเกิดดูตามนี้นะ1แต่ 4,000M มาอยู่โอเค2โอเค โอเคได้อยู่ได้อยู่พี่โทนี่ได้อยู่
ครับคุณบอลเฮ้ย
โอเคอีก1โอเคโอเค ได้อยู่ครับพี่ชาย
ครับ
อีก 1
ไป เลดดีเลดดี
เอ้ยพี่บวก8 โอเคโอเคนะโอเคนะอันนี้ผมถือว่าโอเคนะ
เฮ้ยบวกแปด โอเคโอเค
อันนี้ผมถือว่าแบบไม่แย่เลยไม่แย่เลยโอ้โหเฮียเลยนะ โอเค2ได้อยู่นะได้อยู่นะ โอ้โหเฮียอะไรวะเนี่ย
10,000คุณประมาณสัก40กว่าป่ะ
แป๊บนึงนะ
ดูสิ
ผมอยากได้สัก50อะมันมีสิทธิ์ได้อยู่นะผมว่า
ผมว่าปิ่มปิ่ม
โอ้โหบวก5
ห้า
เฮ้ย1
สี่
โอเค
เฮ้ย
ปึ๊บ โอเค 3ได้อยู่ป่ะพี่
เฮ้ย เฮ้ย 50เฮ้ย
เฮ้ย
3อัน50
เฮ้ยอ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณโทนี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
8 ไม่เป็นไรเฮ้ยโอเคนะโอเคเลยนะ
อีก 10,000อาจจะได้เกิน50ก็ได้
อ่าโอเคโอเคโอเค
อีก10,000 อาจจะได้เกิน50ก็ได้ครับเพื่อน อีก 10,000อาจจะได้เกินผมขอไปต่อขออนุญาตโอเค
ไปต่อครับ ครับ
ไป มา ได้อยู่ โอเคได้อยู่ได้อยู่ อีกหนึ่งครับ อีกหนึ่งถ้าเกิดกดได้ครั้งละหนึ่งเนี่ยผมว่าโอเคเลยนะ
ครับ
ครั้งละหนึ่งผมว่าไม่แย่เอ้ยบวก8โอเคพี่โทนี่
ครับ อุ้ย
บวก8ครับบวก8โอเคอยู่โอเคอยู่
เชี่ย
โอเคกดได้อีกหนึ่ง โอเคอีกหนึ่ง อีก3แค่นั้นแหละ อีก3แค่นั้นแหละเฮ้ย ผมว่ามีแววนะ
มีแววมีแวว
มีแววนะมีแววนะโอเคอีกหนึ่ง
มีแววมยุรีเลย
ไว้เก่าไปนะใครเขารู้จักกับคุณไหมเนี่ย
<laughs>
โอเคอีกหนึ่งโอเค
เฮ้ย
โอเคครับ ปึ๊บโอเค แป๊บนึงนะโอเค2
อีกห้าเฮ้ย
โอเคอีก3โอเคอยู่อีก 4 มาดิแค่นั้นแหละ
เฮ้ย มีกัดถึงร้อย ถึงร้อยว่ะ
แค่นั้นแหละ อีก 2มาดิ
ถึง ผมว่าถึงผมว่าถึง
อีก1
เฮ้ย
อีก2เฮ้ยพี่เฮ้ยเฮ้ย
นิ้วคุณกดจนเก่งเลยไหมเนี่ย
เฮ้ยชุดนี้โอเคอยู่นะ
โอ้โหชุดนี้คือโอเคเลยนะ
ชุดนี้โอเคชุดนี้ได้อยู่ โอเคอีกหนึ่งมาดิ อีก3แค่นั้นแหละ อีก6อุ้ยฟ้าร้อง ไอสัตว์ได้6ทีฟ้าร้องเลยพี่
โอ้ เช็คเค เกินร้อยว่ะ
โอเค เฮ้ย ผมว่าเกิน150เฮ้ยหมื่นที่2ผมได้เยอะอยู่
ใช่ รอบเริ่มมาไง
ผมกดแม่งก่อน
เชี่ยรอบเริ่มมาโอ้โหคุณมันโอ้โห
เฮ้ยมีทุกอันนะคุณไม่ต้องดูนะว่าได้เท่าไหร่แต่รู้ว่ามีทุกอันมีทุกครั้งเห็นป่ะตั๋วมีทุกครั้ง
โอ้ โห โอ้โหโอ้โหน้องโอ้โหโอ้โห
ตั๋วมีทุกครั้ง
เชี่ย
ถ้าเกิดเป็นดีคนอื่นผมจะโดนด่าพ่อแล้วมึงไม่เคยตั้งใจกดให้เขาเลยอยากให้เขาเจ๊งหรือเหี้ยอะไร
อ่า
แต่นี่เป็นไอดีเราพูดอะไรไม่ได้
แต่นี่คือที่เรา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พูดกันยากพูดกันยากไปได้ 2
เชี่ย เอาแล้วครับหมื่นที่สามนะฮะ
หมื่นสุดท้ายนะอันเนี้ย
ไปแล้วเดี๋ยว 150ผมว่าถึง
เฮ้ยเร็วไปปะวะ
วันนี้พี่เต๋าเปิดดอลลาร์บ้า BTB +8 ทำไม
<laughs> ไม่เร็วหรอกผมมองว่า กำลัง
พี่เต่าได้
เขาหล่อเขา
ดี
อาราบะ
รวยเขาเฮงเขาดีกว่าพี่ทุกอย่างเลยวะพี่บอล
เอ๊ะ เขาดีกับกูจริงครับพวกมึงก็ดีกับกูครับชีวิตพวกมึงอะน้องรัก กูยอม โอ้โห โอเค4ได้อยู่2ได้อยู่
150ถึงว่ะ เฮ้ยคุณเกินเป้าว่ะ
เฮ้ยผมว่าเกินอยู่แล้วผมว่าเผลอเกิน170ด้วยเนี่ย ผมว่าเผลอๆแบบ เผลอๆแบบแซงไอ้เหี้ยเวอะ
โอ้โหแล้ว
แซงไอ้เหี้ยเวได้อะมีลุ้นอะถ้าเกิดเนี่ยได้อย่างเงี้ยอยู่อะเฮ้ยแต่มันเริ่มเหี่ยวแล้วพี่โอ้โหมีแต่เงิน
เริ่ม drop เริ่ม drop
แล้วบวก8ไม่มาเลยเหรอหรือว่าตอนกดเร็วมันมีบวก8มาบ้างปะเฮ้ย3เฮ้ยพี่เหลือ5,000อะ
ทันทันทันเกิน
ตอนนี้ 148เหลือ5,000อะ ผมว่าได้อยู่นะ
ผม
ครับ
โอเค
โปรโมทให้นักเรียนม.ปลายแล้วนะครับแต่ลืมถ่ายคลิปตอนที่เอ๋อด้วย
1 โปรโมทให้นักเรียนม. ปลายได้ครับน้อง ไอ้เหี้ยนี่ไปเปิด stream กูให้เด็กนักเรียนมึงดูเนาะ คงแบบหลักสอนหลักสูตรนี้ คงต้องเข้าไปอยู่ในกระทรวงอะ เปิด stream กู
กระทรวงเวทมนต์อะดิ
จะหลุด อ่ะไป เฮ้ยใกล้จะหมดแล้วพี่เอาผมกดซัดรัว200ไหม200ไหมเผื่อแบบเด็กๆบางคนแม่งแบบเงียนอ่ะอ่ะจัดไปครับโอ้โหพี่8ดิ
อืม อ่ะจัดไปผมว่าเงี้ยอีกแล้ว แปด แปด
167
เอ้ย แซงไอเวปะ
ไม่แซงแต่น่าจะแซงพี่เต๋า
ไม่ แซงอุ้ยคุณแซงโอ้โหแล้วคุณแซงพี่เต๋าขึ้นภาพดับเจ็ด
แซงหน้าม้าเลยเดี๋ยวแซงเนี่ยแซงผมแซงขึ้นมาดับ7อ่ะ
อ่า
ผมได้171ตั๋ว
ครับ
และถ้าเกิด18 18คูณ9เท่าไหร่วะ18คูณ9 162 162แล้วแม่งจะเหลือแค่
คูณดิ
ไม่กี่ตั๋วพี่แม่งไม่ครบว่ะ และถ้าเกิดผม17อ่ะไม่ใช่18คูณ8
คุณ
18คูณ8 144 171ลบ144เหลือ27ใบ ก็ได้อยู่นะ กดไป8ครั้งแล้วกันนะพี่เนาะ power boost อะ
ได้ได้
power boost up อ่ะเดี๋ยวผมขอกดธรรมดาไปก่อน
ผมว่าคุณจะ
ผมกดธรรมดาไปก่อนคุณโทนี่
ครับครับ
อ่ะ2ครั้งใช่ปะวะ
อ่า
อ่ะใช่และที่เหลือผมกด18
เดี๋ยว ใช่นะ โอเค
อ่ะประมาณนั้นอ่ะค้างโอเค
18ฟุน18 หนาว
เฮ้ยโอเคนึกว่ากูกดผิดอีกนึกว่ากูกดผิดอีกอ่ะได้อยู่ได้อยู่อ่ะไป
ต้องถูกต้องครับ เฮ้ย
เอาไปเลย หงุดหงิดว่ะ
เฮ้ยได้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 
เออ ขอบคุณครับพี่โทนี่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ชายขอบคุณครับ
ครับผม
อ่ะไปครับโอเค
เฮ้ยได้แล้วเฮ้ย
แต่แค่ทีแรกทีเดียว คุณว่าได้ไหม
ได้ครับ
ขอบคุณครับเฮ้ยโอเค
อืม
เอาค้าง โอเค
ค้างถูกต้องแล้วค้างถูกต้องแล้วครับเพราะว่ามันได้ของดี
เฮ้ยพี่โทนี่ เกิดนี้ได้มาเยอะขนาดเนี้ย
ครับ
กาลิน่าเจ๊งตายเลยนะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเกินไปปะวะ
โห เฮ้ยไม่คุณไม่แตกเลยเหรอโอ้ยอีกสองรอบ
ไม่แตกครับไม่แตกอุ้ย
เฮ้ยเชี่ย น้อง
สุดท้ายเฮ้ยอ่ะ
เออโอเคเอามันต้องแตกบ้างไม่เป็นไรถือว่าคุณ
เราต้องแตกบ้างต้องมันต้องมีบ้างอ่ะ
เก็บไว้ก่อนไหม
ไม่มีเลยไม่ได้เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมเติมเพิ่ม
อ่าเก็บ มีอยู่แล้วผมมองว่า
นะครับ เดี๋ยวต้องมีอยู่แล้วเดี๋ยวต้องมีอยู่แล้วไปเดี๋ยวเจอในเกมครับพี่ชายผม
ครับ ชวบเอาไม่มี
ว้าว อะไรอ่ะ อ่ะมา
ครับ
ผมต้องจัดแล้ว เอากดเลยละกัน
เฮ้ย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 
เฮ้ยเงิน M เดิมมีเท่าไหร่อ่ะ
400,000ป่ะ
ได้
ไม่รู้เหมือนกัน
หรือสามเหลือ300,000นิด
อืม
ไม่รู้อ่ะแต่ว่าเปิดไปแล้ว
ๆแต่ว่า ดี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 
นะครับ เงิน M ผมไม่รู้นะเงิน M ได้เท่าไหร่นะ แต่ว่าคิดว่าก็ไม่น่าแย่มาก
ครับ
อ่ะเดี๋ยวผมเปิดบวก5ทีเดียวไปเลยแล้วกันนะพี่โทนี่
ได้เลยครับคุณบอง
ไป พอได้เปิดปุ๊บผมเปิดรัวไงผมไม่ได้ไม่มีแบบมาเปิดแล้วมานั่งโมเย็ดม้าถ่วงเวลากูถ่วงเวลาคือกูท้ายพวกมึงเห็นเลยไงนรกเข้าใจไปแก่
ไอแต่ ไอแซมช่วงที่เขาพูดไร้สาระตัดออก
โอ้ยแซมใจเย็นใจเย็น
<laughs>
กูพูดไว้กูพูดไว้ ไอ้เหี้ยแซมครั้งที่แล้วมึงลืมตัดออกหลายตอนนะไอ้สัตว์คลิปเหี้ยอะไร40 นาทีเย็ดแม่กูถามว่าตัดยังแม่งบอกตัดแล้วกูก็ลงมานั่งเช็คตอนหลังนะ
ตัดออกอากาศไง
เหี้ย
ตัดออกอากาศไงมันบอก
เดี๋ยวกูใส่หน้าแม่งจริงหรอก
อุ้ยโรดิ
โรดี้โอเคอยู่โอเคอยู่มีคนบอกตอนแรกผมมีประมาณ249,000 250,000อุ้ยได้มา400,000พี่โทนี่
อุ้ยเยอะนะ
เอ้ยเยอะเหรอ30,000 400,000อะ
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่หรอก
เสียงคุณนี่มันดูแบบโอ้โห
ไม่ใช่เหรอ ไม่ได้เหรอคุณเบย์ดูไม่ขึ้นเหรอ
ปลอม เปลือกอะปลอมเปลือกอะคุณโทนี่
ปลอม โอ้
อ่ะใบนี้ผมจัดเลยแล้วกันคุณโทนี่
ไม่คัดอยู่แล้วไม่มีใครคัดหรอก
ไม่คัดอยู่แล้วไม่คัดอยู่แล้วครับมีแต่หมาเนาะเลยคัดครับใบเนี้ย
ครับ อุ้ย
หมาแก่ครับคุณโทนี่
เฮ้ย
เฮ้ย
คือ
เฮ้ยไร้กาดปะ
เฮ้ย กาก้าอุ้ยรายการอุ้ย
50,000เลยเหรออ่ะคุ้มแล้ว
50K เลยเหรอ
คุ้มแล้วคุณเวย์คุ้มแล้ว
เฮ้ยพี่ไอ้เหี้ยหน้ากากนี่ใครอ่ะ
มันรักไง
หน้ากากยายบ่าวะยายบ่าอ๋อไม่ใช่ยายบ่าอ๋
เย้เยอะบาท
อมันหลักนึกว่ายายบ่าดิ เราดูกันมาตั้งแต่เด็กไง อ่ะพี่โทนี่ใบนี้
ครับ
คุณเว
คุณได้ตัวดีนะมิเชลบาแลกอ่ะ
ต้องคัดไหม
คุณเบย์คัดมันเนี่ยใบนี้ผมว่าผมไม่คัดนะเออคัดทำไมวะ
คัดทำไมวะมีแต่หมานั่นแหละคัดอ่ะ
อ่าจริงจริงจริง
ก็ไม่ได้เป็นไรก็เปรียบเทียบเปรียบเปย
อ่ะไปกด 3 ปากแซบ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยเวปากโคตรแซบเลยพี่บอลผมอยากต่อยหน้ามันให้ใจเย็นน้องเพื่อนพี่เองไอ้เวเดี๋ยวกูออกตัวให้เพื่อนมันด่ามึงเดี๋ยวกูออกตัวให้
เฮ้ยตัวนี้กูดตัวนี้กูด
เฮ้ย
ไม่ใช่คิมิก
กะละกักเฮ้ย
115 79,000ครับคุณเว
โอ้ยมีแต่ตัวตกรอบ
เออ
อ้าวแต่ stat มันเยอะไงทำไมกิวมันโดทำไมอะมาคิตาเลียนเข้ารอบทำไมอะเพื่อน
บุโด โอ้โห
ทำไมอะแล้วขายออกปะเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวขอเช็คก่อนเลยถ้าเกิดมีตั้งคิวแรกกูรีบขายเลย
เอาจริงนะคุณโทนี่
ว้ายเรียบร้อย
ผม
ครับ
ผมไม่อยากจะคุยนะว่าผมได้ฮาแลนด์อะแต่ขอคุยสักหน่อยแล้วกัน
เออ
บวกอะไรเพื่อนบวกอะไรเพื่อน
+1
ว้าย ต่อเหี้ยอ่ะคุณเวย์มันถึงบวก9แล้วอ่ะคุณโทนี่ใบนี้ก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ะ
ไอ้ยคุณมีใบ 99เออนั่นแหละเออการันตีอันนี้คือไงเขาพูดแดงอยู่แล้วครับ
เฮ้ยใบนี้อ่ะผมมีใบเนี้ย จริงเหรออ้าวผมเปิดเลยละกันยังไงก็ผู้แดงผมเปิดเลยละกัน
ขออนุญาตแสดงความยินดี
CAP ครับคุณโทนี่ปีที่ดีที่สุด ฮะ
เฮ้ย
ใครประเทศที่อะไร
วาเลนเซียอันโตนิโอวาเลนเซีย
ลินคอนปะเออนี่ไง
โอ้ ประเทศอะไรอ่ะ
เนี่ยเวเนซุเอลาเนี่ยเวเน
โอ้โห เวเนซิอุสเหรอ
ใช่ปะวะ
ที่เด็กๆมันพิมพ์กันอ่ะ
อ๋อเวเนซุเอลา
อ่ะใบนี้มี LN ถูกไหม ไอเวขาดตัวอะไรเพื่อน
ใช่ครับ
LN อ่ะ
ขาดซีดานเลย
ซิดาน
แล้วหน้ามึงอะขาดส้นตีนกูปะ
ขาดอยู่
กูจัดให้ แล้วก็
ฮะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรคุณไม่ต้องชมคุณโทนี่ไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไรอะเว
เฮ้ย
เวเป็นไรอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่โทนี่อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย LWB สเปนพี่
อังเจเรโน
โอ้โห ได้ไหม
เฮ้ย
ไอ้นี่ฟูแมนซี
แมนซิแมนซิ อ่า
และตอนนี้แมนซีกำลังได้แชมป์
ยัง
ถูกไหม หมายถึงแบบแชมป์พรีเมียร์
เอาพรีเมียร์แล้วก็เอฟ
อ่ะผมเปิดใบหนึ่งผมเปิดใบหนึ่งไม่ต้องแบบมา พูดอะไรเยอะ BTB ครับ
เฮ้ย
โอ้ นี่ใครเนี่ย
ข้างในคงจะที่เต็มได้มาตรงนี้ ข้างในแออัดครับเอามาตรงนี้ก่อน
แมนซีแชมป์ FA เฮียอะไรล่ะครับ FA ของแมนยูไอ้แก่ ไปครับผม
ไม่กูว่าแมนซิมันมองไปถึงนู่นแล้วว่ะเปิดฤดูกาลหน้าที่จะอุ่นเครื่องแล้ว
โอ้โหบอก
โอ้โหตุ่นเครื่องเฮียอะไรการเฮียตลอด
อุ๊ยตาฟรี
มุสตาฟี่ไอสัตว์กูนึกว่าไอ้นี่มุสตาฟี่อันน่ะคนที่เป็นอะไรอ่ะตะวันออกกลางอ่ะที่แบบมีสงครามอ่ะ
ไม่ล็อกหรอก
มูฮัมหมัดกันดาฟี่อ่ะเฮียอะไรคนละคนอะไร
กันดาฟี่ โอ้16ใบ
เยอะไหม
เยอะอ่ะ
อย่างนี้500,000 ล้านต้องมาไหมเพื่อจะได้แบงค์เทา
สาธุ ผมสาธุล่วงหน้าแล้ว
เอากดที่เผลอแค่นั้นแหละ
ชเว
วู้
บ
BTB ครับ
คุณนี่
ครับ
คุณว่า15ใบวอล์กกี่ใบแค่นี้ดีกว่า
โอ้โห
ไฟอีกใบเหรอไฟแดงเหรอ
อ่ะ
ผมว่าสี่ผมว่าสี่อะเอาผมว่า
ไฟแดงกี่ใบ
อ่ะไอคุณว่าไอ้เหี้ยเวว่าเท่าไหร่ไอเวว่ากี่ใบ
สี่อะคุณว่าอะไร
ผมว่า2
อ่ะผมว่า6นะเอาไหม
โอ้โหเนี่ยอ่ะ
อ่ะเมื่อกี้แสดงว่าผมเปิดไปแล้ว2ใบคือเหี้ยทั้งคู่ถูกไหม
อันนี้ไม่ดีเลยนะ เหี้ยเหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว
อ่ะเหี้ยเหมือนใครไปเลยครับ
เหมือนคนเปิดหรือเปล่า
ไม่ต้องพูดมา อ่ะอันนี้อีฟเอ็ดเหี้ยแล้วเฮ้ยไฟว่ะอันนี้ถึงนับไหมนับไหม
ก็ต้องนับสินับหมดเฮ้ย
นับนะนับนะโอเคเฮ้ยอิตาลีดีด้วยตัวดีด้วย
นี่ นี่ครับ
ใครอ่ะ และไมกัสเดินออกมาเหมือนแหลกๆยังไงไม่รู้ว่าพี่
อาเซอร์บี้ ก็อาจจะแบบว่าลังเลหรือเปล่าว่าตัวไหนจะออกวะแต่ก็ตัวนี้ออกมาแทน
อ๋อ โอเคเอา
อาจจะเป็นบูรุชี่หรือคิเรนี่แต่เอาตัวนี้ออกมาแทน
งั้นคุณไม่ต้องพูดผมเปิดต่อเลย
เออ
ไม่ต้องตกใจคุณโทนี่ BTB ครับไฟแน่โอ้โห21 MG อ๋อ22 MG เปิดเลยอันนี้ไม่ต้องลีลากลัวไฟดับอีกไอ้เหี้ยฝนมันตกหนักตอนเนี้ย โอ้โห BTB
โอ้ต เฮ้ย
อ่ะเนี่ยไม่ต้องลีลาไม่ต้องลีลากลัวไฟดับครับกูกลัวไฟดับ
เว ว่าไง เขาเปิดการ์ดดองหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห
ก็เป็นกระดอง
เอ้ยสองแล้วว่ะ
อิตาลี
เฮ้ย
เฮ้ยมาดินี่ไม่ใช่มาดินี่ไม่ CB
เนต้า
โอ้โหไอ้เหี้ย
ออกบนหน้า
บอลอะไรนะบอลหน้าหีเอ้าไม่ใช่ไม่บ้าหรือจะเล่นตัวเองเฉยเหี้ยอะไรล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ออกบอลหน้าครับน้องรัก ตัวโคตรดีเลยครับพี่บอลตัวนี้มึงเอาไหมล่ะตัวโคตรดีอ่ะ อ่ะคุณโทนี่
ครับ
อันนี้ผมถือว่ากี่ใบละ
สองเนี่ยแต่มันไม่ค่อยแบบว้าวสองแล้ว
2เองเหรอ 6ได้2เองเหรอ
จริง
มีคนบอกตัวนี้คือรัศมีแขเหี้ยอะไรไหน ปากตอแหลอ่ะไปกดครับคุณโทนี่คุณโทนี่ เฮ้ย LN
ไม่เห็น
เฮีย LN เฮีย เดวไปแล้ว เฮ้ยมันการดดอกไม่ใช่กูถามจริงเฮ้ย NPL วินี้
เฮ้ย SL โอ้โหอะไรวะ
กูฮี
มาร์คเกฮีครับ
เกฮี
ครับผม
เหม็นปะ
กลัวฮีมันใช่กลัวฮี
อ๋อ
กลัวฮีอุ้ยนะครับ
น่ากลัวเนาะหมอยมันเยอะเฮียอะไรอะ
กลัวฮีเฉย
BTB ครับ LN หน่อยกูขอเห็นหน้า LN กับปีมันลิดหน่อยสัตว์เอารูปมันลิดมาขายไอ้เหี้ยไม่มีมันลิดสักตัวไอ้ควายธนูเฮ้ยโอ้ยตัวเดิมเลย
เฮ้ยวอล์กสามตัวแล้วเหรอ
3ตัวละ
ที่ผมทายผิดว่ะ
แต่ตัวเหี้ยหมดเลยคุณเว
เฮีย
ตัวเดิม ไม่ล็อกหรอก เกมนี้ไม่เคยล็อกใคร
มึงเปิด6ใบเหอะ
ไอ้เหี้ยทีละใบดีกว่าคุณเวทีละใบดีกว่าเชื่อผมCAP เหรอ
โอเคไฟเย็น
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยสี่แล้ววะ
กองหน้า
เฮ้ยเอโต้เอโต้
เอโตเอโตเอโต
เอโต้มีที่ไหนล่ะกูจะอ้วกปีเนี้ยโอ้
อะโถ
นี่ไง
ยเหี้ย
ไอ้บอล พี่น้องมึงเหรอ บอลพี่น้องมึงอะมึงเปิดได้แค่พี่น้องมึงเหรอ
เอาบัวครับ เอาบูบาชิตเหรอ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ก็มาซะบ่อยเลยเนาะ
บอลพี่น้อง พี่น้องในสายเลือดเลยนะมึงจะทิ้งมันได้เหรอ
ไอ้เหี้ยแต่แม่งก็แอบทรงคล้ายกูเหมือนกันนะตอนกูแบบตัด
ได้เลยวะโอ้โห
skinhead อ่ะ ไอ้เหี้ยกูจะอ้วกว่ะ
ไม่ไหววะ
อ่ะเปิดต่อเปิดต่อ เฮ้ย500,000 ล้านมาหน่อยเฮ้ยโอ้ CAP ว่ะ โอ้โห ใบนี้ไม่มีคนได้ดีๆกันเลยเหรอวะ กูถามจริง
นั่นเดี๋ยวสิ
EBS ว่ะ โอ้
คุณ
3ใบแม่งเลยละกันแค่นั้นแหละไอสัตว์เสีย
เออ
เฮ้ย
เวลา
เหมือนคุณเวเลยว่ะ
ไฟเย็น
CAP ไฟมาว่ะ
เอ้ย
โดไปโอ้โห เราดู
เอ้ยเราดูแบบ
เท่าไหร่ 50,000เนาะ บวก8 50,000อ่ะ โอ้โหเหี้ย 2 เท่า
50,000 50,000
โอ้โหเว้ย
แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นการ์ดล้างสวยนะคุณเวผมว่าล้างเรียบร้อยแล้ว
เหลือ 3 4 5 6 7ใบอ่ะเหลือแค่7 ใบอะไร
เป็นไปครับ ครับผมว่าล้างเรียบร้อยแล้ว
7 ใบแห่งการชี้เป็นชี้ตายของผมอะดิ
สรุปตะกี้วอล์กกี่ใบสี่ใบ
5 ใบปะ
ไม่กี่ก็ ห้าใบ
ห้าใบ
5ใบ
ใช่
แต่ก็เยี่ยมหมดเลยวอลเยี่ยมหมดเลยครับ
ผมว่าใบเนี้ย
อ่ะคุณโทนี่
ผมขอวอล์กสักใบหนึ่งแล้วกันนะคุณเวใบเดียวพอขอแบบ
ผม
อ่าไป
เป้ง
ขอคุณแบบให้สูตรอะไรผมก็ได้ได้ไหม
ๆอ่า
ขอบคุณครับพี่ชาย
นะครับคุณบอล
ครับ
อ่ะแต่ผมขออนุญาตท่องนะครับ
ก็ชิ
ครับ
ก็ชิ
ซิกิริฮะ
เออ
เฮ้ยโคชีอะไรนะคุณเวเป็นโคชีหรือเปล่า
ก็ชิ
อะไรนะเว
ก็ชิ
อะไรนะ
กดตรงชิ้น
อ๋อโอเคครับเพื่อนไปดิเฮียรอเฮียอะไรล่ะไอสัตว์มึงก็ไม่พูดชัดๆแต่แรกเลยแก
อ๋อก็ต้องชิ้นอ๋อ
นี่ไง
นี่ไงเนี่ยก็ต้องชิ้น
นี่ไง
อันนี้คือใบละ 8,000 อันนี้คือใบละ 8,000 นะ
คุณกำลังบอกว่าเขาเรียกว่าล้างเซอร์ก่อนจะกดตรงชิ้นคือล้างก่อนแต่ไม่ให้กด
ไม่ผมชอบให้
ไม่ได้
อ๋อ
มันโง่ๆอย่างเงี้ยผมชอบ
ชิ้นเฮียกูกดเองเนี่ยแหละโง่เฮียอะไรสัตว์เฮ้ย SPL
เฮ้ยเอฟเอล
เฮ้ย
เฮ้ย
โหฮาคิมิไม่ใช่
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ศูนย์หน้าลูกรักอะโบยาอะ
นี่ไง อาเบ อาเมโนโบจะโอ้ ถ้าบวก8คุณน่าได้ใช้นะเชลซี
คุณวันนี้ต้องคุณละต้องคุณ
อ่า ซิกาเดโกริซาริกาฮาริฮาริโซริซาบริซาบราเซกาว
ซิกาเลกาเลกาซาลาบาลาตะกาลาบาตะบา
เออ
นัมเบอร์วัน
ไอ้ไม่คุณเงียบเลยคนนี้
ไปครับ
วันไงนี่คนนี้ไง
คุณไม่ต้องพูดละคุณไม่ต้องพูดละผมพูดเองผมพูดเองผมพูดเองคนนี้ไม่ต้องละคาถาอะไรผมพูดอ่ะเฮ้ย FPL แล้ววินิหวย
เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห
คุณโทนี่คนแกล้งผมมันอ่ะ
ไม่ได้แกล้ง
ไม่ได้แกล้งนะ เกิดตัวที่นี่บวก8นี่ลุ้นวินิกันยับเลยนะ
คุณโทนี่ว่าเขากับผมใครคุ้มกว่ากันตอนนี้
โอ้โหตอนนี้คือผมบอกเลยมันลุ้นที่ใบ PTB วะ ผมมองไว้ PTB แล้วเออ
ใช่ไหม
เฮ้ย
เออ BTB
ผมมองว่า
แต่ว่าคุณเวคุณไม่มีปัญญาได้ใบนี้เหมือนผมนะ
วัดกันเนาะ
เอ้ยเขาได้ปะได้ไหมใช่เหรอ
ถูกไหม
ผมได้นะแต่เปิด
ได้เปิดได้ไม่ดี
โง่
เหมือนโง่เหมือนใครอ่ะก็ดูเอาละกันกูไม่โง่เหมือนมึงหรอก
เนี่ยเหมือนนี่เนี่ยนี่แหละ
นี่ไง แทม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 
โอ้ CAP ว่ะ เฮ้ย
เย
เย
สเปน
่
LW สเปนมีใครดีๆพี่โทนี่คิดหน่อย
นาบัส
นี่โอยาซาบุย
สเปาครับผม
ดีแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
ดีแล้วผู้แดงก็ดีแล้วครับ
เต้นเช็ดกระจกเนี่ย
เช็คกระจกเช็ดเหรอเช็คกระจกเช็ดเหรอ
อ่ะสุดท้ายแล้วว่ะ3ใบท้ายว่ะ
โอ้ย
วัดกันที่ใบนี้แล้ว ผมอยากได้โดมาตัวเดียวผมจบ
แต่ ตอนนั้นคุณไม่คัดใช่ไหมคุณเวย์คุณไม่ได้คัดนะ
ผมไม่คัดผมไม่คัด
เออไม่คัด
เอาจริงผมก็ไม่คัดได้นะแล้วเป็นเฮียอะไรล่ะเฮียเวมจะแอคหาคุยอะไรหรอ
ก็คือคัดก็บอกแค่นั้นแหละคัด
ปัญญาอ่อนเนาะ
ไม่ได้
บอกคัดไม่คัดบอกไม่คัด
มันจะแอคทำไม ขอบคุณครับคุณเวเรียบร้อย
เฮ้ย สูตรนี้ใช้ได้หรอเฮ้ย
ตามนั้นแล้วคุณไปเลยคุณไปเลยคุณไม่ต้องไอ้นี่ละ
ขอบคุณครับคุณเว ผมถือว่า
แล้วคุณจะได้ตัวกลางๆนะไม่เพราะว่าตัวบนกับอันนี้มันอยู่ข้างล่างไง
อ้าว
คุณจะได้ตัวกลางๆก่อน
เอ
เอ
อย่างเอ
โต้
โต้
โต้ไง
เชี่ย
ธรรมดาคุณเวแล้วกูมีแล้ว
เป็นไง เป็นไงคุณบอล
และประเด็นคือกูมีแล้วไง
เฮ้ยคุณดีใจ
ก็ผมให้คุณไง
คุณดีใจหน่อยคุณดีใจหน่อยคุณบอล
ผมไม่ดีใจผมไม่ดีใจผมไม่ดีใจ
คุณดีใจคุณดี
อ่ะอ่ะ
ครับผมไม่ดีใจ
อ่ะอ่ะ
อะไรวะเขาเลือกเหรอ
ไม่ก ดสำเร็จแล้วกดออกไปเอาเอโต้ออก
ผมไม่ดีใจ ผมไม่ดีใจเอาเอโต้ออกเหี้ยให้มันอยู่ไปสิ่งจะบ้าหรือไงเอามันออกเป็นไรอะเว้ย
ไม่เดี๋ยวมันได้3-4ตัวมันคุ้มไปไง
ไว้มันจะคุ้มไหมเหรอไอ้ไม่เอาให้มันก็ดีแล้วคุณเว
เออ
เป็นเหี้ยอะไรล่ะ
พี่บอลครับเอโต้มีในตลาด3ตัว
ครับ ไว้ จริงปะเนี่ย ช็อกนะ
ไม่มีไม่มีไม่มีเปิดได้ดีว่ะ
อ่ะกดอีกใบหนึ่งผมกดเลยผมกดเลย ผมเชื่อมั่นในสูตรผมเชื่อมั่นใน
อันนี้คือสูตรผมนะคุณโทนี่
เฮ้ยจริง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 
สูตรของหน้าหีเว บราซิล
เฮ้ย
RW บราซิลริวัลโดเหรอ
ไม่ใช่
นิโรนโยเฮีย
ถอดนี่ไง
ไอสัตว์
ลูกครับ
คุณไง อ๋อคุณจำได้แล้ว
ลูกรักผมเอง
เราผมเอง <laughs> คุณได้ใช่ใช่ใช่ นี่ไงดูครับ
หัวร้อนไม่และไอหนึ่งแบงค์เทาอยู่ไหน ไอหนึ่งแบงค์เทามันอยู่ไหนเนี่ย
คุณใจเย็นเขารอทบทีเดียวเลยเปล่าจบ
อืม
หายไหมหายไหมไอหนึ่งแบงค์เทาคือหายหรือเปล่า
ทีเดียว
เดี๋ยวกูตบปาก อ่ะ
นี่ว่ะ
คุณโทนี่ต้องคุณละ
อ่า จัดไปครับคุณบอลนะกด number one ครับผมนะ
นะอ่ะ
ปุ๊กกู
กุ๊กกู
เรียบร้อยครับปุ๊กกูนี่แหละครับที่ผมได้ตัวดี
จริงเหรอครับ
ปุ๊กกูครับ
กุ๊กกู
ผมว่าคุณได้อองลี
เฮ้ย
ขอบคุณครับคุณเวขอบคุณครับคุณโทนี่
องลี
เอามาทำเหี้ยอะไรอองลีพลังน้อย
โด
ขอบคุณครับโดครับคุณโทนี่โอ้โหไอ้เหี้ย
นี่ไง
ฟาฟา
ใครอ่ะ
เชลซี
วก่อย
เชลซี
วาดาเมลฟาวก่อย
ลาเบล
โอ้โห
อ่า ตัวที่คุณอยากได้พอดีเลยเชลซีเชลซี
ผมไม่เคยพูด
<laughs> เอาไปพูดเหรอ
เอาคุณอยากได้เหรอตัวนี้คุณบอล
ไม่เคย
ก็เขาเด็กเชลซีอ่ะ
หมดแล้วเหรอเนี่ย
โอ้คุ้มนะล้านอ่ะ
ตัวเชลซีอ๋อ เออคุ้มแล้ว
แต่ผมก็ถือว่าผมได้ซามาแอลอยู่นะ
ซามาแอล
กล้าปล่อยฟรีตลาดไหม
ผมกล้าอยู่แล้วไอ้สัตว์มาดิไปดึงด้วยน้องรักซามาแอลเอ้ยผมถือว่าคุ้มนะ
เฮ้ย
ผมถือว่าชุดนี้ผมคุ้มนะดูดิ
ไอ้
เนี่ยคุณ
ไอ้เหี้ย
เพราะว่านักเตะ
เอาจริงเกิน
ผมได้เยอะมากแล้วเงิน M ผมได้400,000นะครับมีคนบอกให้กูตีซามาแอลบวก9กูจะตีหน้ามึงก่อนเนี่ยบวก9ไอ้สัตว์ โอเคครับน้องฝากกดไลค์กดติดตามพี่ด้วย30,000นี้เจ๊งเจ๊งหรือคุ้มมากพวกมึงรู้อยู่แล้วมึงไม่โง่อ่ะก็พิมพ์กันมาแล้วกัน